วันนี้มัดรวม Honda มาแล้วนะครับ ใครที่สาวก Civic นะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลย ผมบอกได้เลยว่ามัดรวมมาให้ถึง 3 คันนะฮะ สำหรับเจ้า Civic FE ก็มีให้นะฮะ หรือว่าจะเป็น FC นะฮะ ตัวท็อปสุดก็มีนะครับ ราคาเบาๆเลยนะฮะ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ใครสนใจนะฮะ ดูต่อในคลิปเต็มให้จบเลยนะฮะ ไม่ควรพลาด รถเดิม รถสวย รถดีแน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับ เดี๋ยวในคลิปเนี่ยจะพาไปดูรายละเอียดตัวรถแล้วก็ออปชันฟังก์ชันว่าจะมีอะไรกันบ้างสำหรับ 3 คันนี้นะฮะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้นะครับ ตามไปดูต่อได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ผมแล้วเช่นเคยนะกับฟีมเพชรยนต์นะฮะ รถมือ2เกรด A คุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟีมเพชรยนต์นะครับผม วันนี้เนี่ยนะฮะเอาใจสายรัฐที่เฮดหน่อยแล้วกันนะฮะสำหรับ Honda นะฮะ Civic นะครับเป็นตัว FE แล้วก็โฉมนะครับ FC นะฮะ มีให้เลือกกันนะครับ FC เนี่ยมีเยอะกว่าที่เห็นนะ แต่วันนี้เอามาเทียบสัก 1 คันนะครับใครที่ชื่นชอบหา Honda Civic ไว้ใช้อยู่เนี่ยนะครับไม่ควรพลาดเลยนะฮะราคาดีทั้ง 3 คันนะครับออกห้างป้ายแดงเนี่ย2คันนี้นะเกือบล้านนะครับ 970,000 980,000 นี้เห็นแน่นอน แต่พอมาอยู่เป็นมือ 2 ที่เพชรยนต์นะครับเหลือเพียงแค่ 710,000 บาทเท่านั้น หายไปแล้วเกือบ 200,000 กว่าบาทเลยนะฮะใครที่ชื่นชอบหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง บอกได้เลยว่าคุ้มเหมือนพี่ๆได้รถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแล้ววารันตีศูนย์ยังเหลือด้วยนะครับให้ใช้กันต่อเลยนะฮะ สำหรับ Honda Civic FE นะฮะ สองคันนี้ราคาเท่ากันนะครับ 710,000 บาทนะฮะแต่นะครับเลขไมล์ไม่เท่ากันดิฟกันนิดหน่อย คันตรงกลางนะครับเลขไมล์ 40,000 โล คันทางซ้ายมือเลขไมล์ 50,000 โลนะครับแต่สภาพไม่ได้ต่างกันเลยนะฮะพี่ๆนะใครสนใจนะครับมาก่อนก็ได้ไมล์ 40,000 นี้ไปก่อนนะฮะ ส่วนคนที่มาที่หลังนะครับไม่ต้องน้อยใจนะฮะ ได้ไมล์ไม่ต่างกันไปเลยนะครับแล้วสภาพดีทั้งคู่นะครับรถมาล็อตเดียวกันนะฮะคันนี้นะ ป้ายทะเบียนใกล้เคียงกันเลยนะครับเป็นรถหน่วยงานนะฮะคันนี้นะปลดระวางนะครับใช้น้อยวิ่งน้อย ส่วนคันนี้นะครับเป็น Civic FC นะฮะโฉม 1.8 รุ่น EL นะครับเป็นตัวท็อปสุดนะครับปี 2019 นะฮะไฟท้ายตัว C ยอดนิยมเหมือนกันนะครับสำหรับสีขาวมุกนะฮะ Civic FC โฉม EL นะครับ สวยๆเลยเดี๋ยวผมมาเริ่มจากคันนี้ก่อนเลยดีกว่านะครับเคยทำคลิปไปหลายรอบแล้วนะฮะคันนี้นะแล้วก็ วันนี้ชงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ป้ายทะเบียน 8กไก่สศลานะฮะ1304 กรุงเทพมหานครนะครับ พี่ๆดูนะไฟโปรเจคเตอร์เลนมาพร้อมโครเมียมขนาดใหญ่ด้านหน้านะฮะสวยๆแบบนี้ไฟตัดหมอกนะครับที่ดีไซน์แบบทรงสปอร์ตเลยนะฮะ คันนี้สวยมากนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างตัวรถนะครับ ซุ้มล้อโป่งล้อค่อนข้างที่จะคมสวยนะฮะ ฝาโปร่งเดิมแท้ไม่มีทำสีพี่ๆนะครับ ผิวพรรณสันเหลี่ยมฝาโปร่งสวยๆเลยนะฮะ แล้วก็ตัวล้อตัวแม็กตัวยางนะครับ เดิมแท้ไม่มีรอยขีดรอยข่วนนะครับ แม็กอลลอยนะครับ สีเทานะคันนี้ปียางปี 2022 นะครับ ยางดันลอปนะฮะ แม็กอลลอย สีเทาคันนี้ดิสเบรกคู่หน้าและหลังนะครับ ให้มาทั้ง 4 ล้อ ล้อแม็กขอบ 16 นะคันนี้ กระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก ABS นะครับ มีให้กระจกเดิมแท้ Honda นะฮะคันนี้นะ มีโลโก้ Honda ติดอยู่ ภาษีพรบต่อให้ครบนะครับ เรื่องของกระจกมองข้างนะ ปรับพับไฟฟ้าแล้วก็ยังมีกล้องนะครับ ที่เขาเรียกว่า Honda Lane Watch มาให้นะครับ คือกล้องนะฮะ มองมุมอับสายตา เมื่อเวลาตบไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ผมกล้องอันนี้ก็จะทำงานอัตโนมัติเลยนะฮะ เวลาเราจะเข้าเลนนะครับ ชิดซ้ายนะ ก็มีประโยชน์มากนะสำหรับกล้องตัวนี้ Honda Lane Watch เขาออกแบบมาค่อนข้างที่จะดีนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ มือประตูได้เป็นสีโครเมียมนะครับกันทรงกันสาดเขาติดมาให้เพิ่มเติมเรียบร้อยแล้วนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับพี่ๆนะ สำหรับ Honda Civic นะครับ นี่สวยๆเลยนะฮะแผงประตูบุหนังบุนุ่มนะครับ สีดำ เนี่ยเป็นหนังหมดเลยนะ วัสดุดีมากนะสำหรับ Honda Civic นะครับ ภายในได้เบาะสีดำนะครับแต่ถ้าเป็นรถสีดำภายในจะได้เบาะสีเบจสีครีมนั่นเองนะครับ ใครหาสีดำอยู่ผมก็มีให้นะครับ หรือว่าใครหาสีขาวผมก็มีให้เช่นเดียวกันนะฮะนี่ ตัวตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับคมๆ ผมเคยถ่ายลงคลิปไปแล้วนะสำหรับ Civic FC สีดำนะครับ ก็ใครสนใจก็ตามไปดูในช่องผมได้เลยนะฮะเคยถ่ายไว้แล้วรอบหนึ่งนะฮะราคาดีด้วยนะคันนั้นนะครับคันนี้เลขไมล์แสนกว่าโลนะคันนี้นะฮะรถหน่วยงานเหมือนกันประวัติศูนย์นะครับเบาะทรงสปอร์ตเลยพี่นะครับเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตนะฮะแผ่นพงแผ่นเพจนะฮะอยู่ครบเดิมแท้แน่นอนนะครับคันนี้ ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ ตัวน็อตเนี่ยยังเดิมเลยนะฮะแผงประตูด้านหน้าด้านหลังบุหนังบุนุ่มมาหมดนะครับ เบาะด้านหลังนะครับผมมีที่วางแขนพักศอกซ่อนรูปอยู่ด้วยนะฮะนี่แบบนี้เลยนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ด้านบนเขาได้เป็นสีเบจนะครับ สภาพสวยเลยโครงสร้างตัวรถดีมากพี่ๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำกับสีนะฮะกอไม้แน่นอน อันนี้รับประกันได้เลยนะครับเพชรยนต์เปิดมาแล้วกว่า 24 ปีนะฮะไว้ใจวางใจเรื่องคุณภาพได้เลยดิสเบรกทั้ง 4 ล้อนะครับ เรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ ผมบอกได้เลยว่า Civic เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์กับนะฮะวัยรุ่นหน่อย อารมณ์รถเขาเนี่ยจะทรงวัยรุ่นหน่อยนะฮะวัยรุ่นวัยรุ่นทรงสปอร์ตนะครับ คันนี้ก็เรียกได้ว่าสวยนะ ไฟท้ายตัว C พี่ๆดูนะฮะเอกลักษณ์เขาเลยนะ ไฟท้ายเขาเป็นตัว C แบบนี้นะครับไฟฮาโลเจนนะฮะแล้วก็ ท้ายเนี่ยเดิมแท้เลย ไม่มีการชนมา ไม่มีการเบียดการกิ่งเปลี่ยนกิ่งไม้มา ฝาท้ายฝาเดิมนะครับ คันนี้เซ็นเซอร์ถอยมีให้กล้องถอยติดให้พร้อม ไล่ฝ้าไม่มีขาดนะครับ ไฟเบรกตัวที่ 3 อยู่ครบนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะฮะ เก็บของใส่สัมภาระค่อนข้างเยอะนะครับ พื้นที่เหลือเยอะเลยนะฮะยางอะไหล่แม่แรงนะครับ ซีลทางมะพร้าวนะฮะพี่ๆดู ซีลทางมะพร้าวตรงนี้นะครับต้องเป็นสีไข่ไก่แบบนี้ถูกต้องนะครับ ถ้าไม่ใช่สีไข่ไก่นะสันนิษฐานได้เลยว่ารถทำมาแน่นอน แล้ว Civic FC ตัวนี้นะครับผมลำโพงติดเพิ่มมาให้ด้านหลัง 2 ดอก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเครื่องเสียงของตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เครื่องเสียงเนี่ยดีมากนะฮะ พี่ๆดูนะครับ หัวนงหัวน็อตนะฮะไม่เคยขันนะ ไม่เคยขันไม่มีขยับไฟแท้ part เดิมนะครับ ไฟท้ายตัว C part เดิมเลย เครื่องยนต์ iVTEC นะครับ 1.8 ลิตรเบนซินนะฮะ สภาพสวยพร้อมใช้นะครับพี่ๆใครชอบใครหาอยู่นะ 599,000นะครับฟรีดาวน์ผ่อน 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับ ได้ Civic FC ไปขับนะครับฟรีดาวน์ผ่อน 19,000 ประมาณนี้นะฮะ เบาะไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะฮะแบบนี้เลย กระจกนะครับ เปิดปรับพับไฟฟ้านะฮะมีไฟเลี้ยวให้ แล้วก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาในตัวรถเลยแล้วกันนะครับ นี่นะฮะ ก็กุญแจนะครับเขาได้เป็น Smart Entry Keyless แบบนี้นะครับ นี่นะฮะ พวงมาลัย multifunction นะครับ มีเรื่องของ Cruise Control มาให้นะฮะ ล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ นี่ พวงมาลัยแบบไฟฟ้า EPS นะฮะ ปุ่ม Push Start นะครับ Engine Start กดได้เลยนะฮะ หน้าจอเป็นดิจิตอลนะครับ หน้าจอ TFT เป็นแบบดิจิตอลนะฮะเลขไมล์140,000 โลนะครับ คันนี้หน้าจอ กลางค่อนข้างใหญ่นะฮะ แล้วก็ จอ touch screen ค่อนข้างลื่นนะฮะ จอเดิมจอแท้จาก Honda แอร์เป็น Air Auto นะครับผม หัวเกียร์หุ้มหนังมาค่อนข้างที่จะเรียบหรูดูแพงนะฮะ เบรกไฟฟ้านะครับ คันนี้สภาพสวยเลยนะครับ เครื่องยนต์ เดิมแท้แน่นอน เดี๋ยวผมพาไปรับชมเครื่องยนต์นะฮะ แต่ก่อนที่ผมจะไปรับชมเครื่องยนต์นี่ เดี๋ยวผมให้กดปุ่มนี้ให้ดูนะครับ คือปุ่มนะครับมองด้านข้างตัวรถหรือว่ากล้อง Honda Lane Watch นั่นเองนะครับ นี่อัจฉริยะมากนะครับ แล้วพอถอยหลังนะฮะเขาก็จะขึ้นกล้องอัตโนมัติเช่นเดียวกัน มีเส้นบอกระยะนะครับ ชัดเจนนะฮะ เส้นบอกระยะเนี่ยหมุนตามพวงมาลัยด้วยนะครับสำหรับ เจ้า Honda Civic นะครับ สภาพสวยใสพร้อมใช้งานเลยนะฮะ คันนี้ก็เป็นโฉม FC นะครับ ที่ใครหลายคนตามหานะ หรือว่าจะเป็นนะฮะในส่วนของตัว 1.5 นะครับ Civic FE นะฮะ 1.5 Turbo นะครับ ตัว EL นะปี 2022 warranty ศูนย์ยังเหลือทั้ง 2 คันนะครับ รถหน่วยงานทั้งคู่ สภาพไม่ต่างกันเลย ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะฮะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนนะครับ มาพร้อมไฟ LED นะครับ ไฟตัดหมอกคู่ล่างมีมาให้นะฮะ สวยๆเลย คันกลางนี้เลขไมล์40,000 โลนะครับ คันซ้ายมือ 56,000 โลนะครับ นี่ประมาณนี้เลย ราคาเท่ากันนะฮะ710,000 บาทนะครับ ได้เป็นล้อแม็กอลลอย two-tone ปัดเงานะครับ นี่สวยๆแบบนี้นะฮะ แล้วก็ยางเนี่ยนะครับเขาได้เป็นยางของนะฮะกู๊ดเยียร์นะครับ ยางปี 2022 นะฮะตรงรุ่นเลยนะครับ กระจกนะฮะ เปิดปรับพับไฟฟ้าภายในอย่างหรูนะครับพี่นะ ตัว EL เนี่ยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นนะคันนี้แต่ออปชันเนี่ยคุ้มค่าแล้วนะผมว่านะครับจอกลางกล้องถอยมีให้พร้อมนะครับแอร์ออโต้นะฮะพวงมาลัย multifunction แจ้งเตือนการออกนอกเลนมีให้นะครับสำหรับคันนี้นะ Honda Civic FE นะฮะพวงมาลัยแบบนุ่มมากนะครับวัสดุดีมากคอนโซลตรงกลางตกแต่งมาได้ดูสปอร์ตสวยๆสุดๆนะครับ คันนี้นะ 710,000 เอาไปเลยพี่ๆนะฮะคันนี้ผมเคยทำรายละเอียดไว้ในคลิปแล้วนะครับ กระจกเปิดปรับไฟฟ้าออโต้หมดเลยนะฮะคันนี้ สวยมากนะครับพี่ๆนะ ด้านหลังเนี่ยนะฮะ ดีไซน์ทรงสปอร์ตเช่นเดียวกันเบาะนะครับได้เป็นเบาะสีเบจแบบนี้เลย นะครับแล้วก็มีที่วางแขนพักศอกให้นะครับเหมือนตัว FC เลยนะฮะ นี่มุมมองจากทางด้านหลังนะครับผมสวยงามมากนะครับพี่ๆดู นะครับ แจ่มว้าวเลยไหมนะฮะ รถดีไซน์ทรงสปอร์ตมากนะครับ แล้วก็ ใช้ง่ายคล่องแคล่วคล่องตัวนะครับใช้ในเมืองเนี่ยค่อนข้างโอเคเลยนะครับสำหรับ Civic FE นะฮะ ตัวนี้เป็นสีเทาดำนะค่อนข้างหายากแล้วนะครับสำหรับ FE นะ ไฟนะครับลาย guiding นะฮะขนาดใหญ่เลยที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาแล้วก็พื้นที่ใช้สอยเนี่ยผมเรียกได้ว่าพอๆกับตัว FC เลยนะฮะ คันนี้นะโครงสร้างดีมากด้านหลังไม่เคยชนนะฮะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีกอไม้นะครับแล้วก็เรื่องของอะไหล่เนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเลยคันนี้ warranty ศูนย์ยังเหลืออีกประมาณ3ปีเลยนะฮะ เหลือประมาณ3ปีนะครับเพราะรถปี 2022 นะครับประกันศูนย์เขามีให้5ปีนะฮะคันนี้ยังไม่หมดประกัน warranty ศูนย์นะครับเข้าศูนย์เช็คระยะต่อได้เลยน้ำมันเครื่องเข้าศูนย์เปลี่ยนถ่ายได้ใหม่เลยนะครับคันนี้ตามต่อได้เลย2คันนี้นะเท่ากันนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 11,000 บาทตลอดอายุสัญญาเครื่องยนต์ iVTEC Turbo นะครับผมคันนี้เป็นเบนซินนะฮะ สวยมากนะครับ บอกได้เลยว่ามี2คัน มี2คันนะพี่ๆในเพชรยนต์นะครับแล้วก็ ค่อนข้างหายากนะสำหรับสีเทานะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูคันนู้นนะครับ ภายในเนี่ยเอี่ยมเหมือนกันเบาะสปาขัดสีมาให้แล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวก่อนส่งมอบนะฮะก็จะมีการสปาขัดสีให้อีกรอบหนึ่งนะครับกุญแจเป็น Smart Entry Keyless มาพร้อมปุ่ม Push Start นะฮะคอนโซลตรงกลางตกแต่งมาได้ค่อนข้างสวยนะครับ ทั้งคู่เลยนะฮะเบาะสปาเก็บสีเก็บงานให้หมดแล้วนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 11,000นะฮะพี่ๆที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถออกรถกับผมได้เช่นเดียวกันนะฮะมีบริการรถสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านเลยนะครับแล้วก็ เรื่องของไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเช่นเดียวกันนะครับช่วงสิ้นปีนี้แล้วนะฮะถ้ายังไม่มีรถใช้เนี่ยนะครับ ติดต่อหาผมได้เลย 0648436587 นะครับผมฟิล์มเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับใครอยากจะเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริงก็ได้เช่นเดียวกันนะโทรหาผมไว้ก่อนเลยนัดผมไว้ล่วงหน้านะครับผมฟิล์มเพชรยนต์นะฮะแล้วก็เบอร์ผมเนี่ย add ไลน์ได้นะครับใช้เป็นเบอร์ที่ add ไลน์ได้นะฮะก็ add ไลน์มาเข้ามาที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับผมเบอร์ผมไม่ผ่าน call center นะไม่ผ่านแอดมินเป็นเบอร์ส่วนตัวของผมเองนะครับใครที่อยากจะโทรมานัดดูรถได้เลยเช่นเดียวกันนะครับใครจะซื้อสดใครจะจัดไฟแนนซ์นะครับรายละเอียดเดี๋ยวเรามาคุยกันของแถมเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับใครชอบ Civic นะไม่ควรพลาดเลยนะครับวันนี้ผิดพลาดประการใดหรือว่าไม่ครบถ้วนตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ